วันนี้นะคะกลับมาพบกับ Sofia เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฟียด้วยนะคะวันนี้นะคะเฟียนะคะมีรถสวยๆคันนี้เลยนะคะ มาแนะนำลูกค้านะคะเป็น Fortuner Legender นะคะ สองจุดแปด นะคะคันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไมล์นะคะอยู่ที่หลักพันนะคะอยู่ที่ เก้าพัน กว่าโลนะคะคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะคันนี้นะหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะก็ติดต่อมาที่เฟียได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะคะกระจังหน้านะคะเป็นสีดำนะคะคันนี้อ่าแล้วก็มีตัดขอบนะคะเป็นสีดำเงานะคะ ยาวนะคะเลย สีดำเงาไปถึงไฟเลยนะคะมาในส่วนของโลโก้นะคะโลโก้คันนี้นะคะ มีขนาดที่ใหญ่เป็นพิเศษเลยนะคะ เนื่องจากว่าเขาฝังเซ็นเซอร์นะคะ พวกเรดาร์จับระยะต่างๆนะคะไว้นะคะ เพื่อความเนียนนะคะของดีไซน์บริเวณหน้าตัวรถนะคะอ่าแล้วก็ในขณะที่กล้องหน้ารถนะคะจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะ ตรงใต้โลโก้นะคะอ่าในส่วนของกระจังด้านล่างนะคะ ก็เป็นแบบรังผึ้งนะคะอ่าเดี๋ยวเฟียวนะคะ พามาดูในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ Daytime Running Light นะคะ มาพร้อมกับไฟลูกแก้วนะคะ สองดวงนะคะอ่ามีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงด้านล่างนี้นะคะอ่าเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แบบ Sequential นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็ตัดสีดำนะคะ เป็นดำตัดขาวนะคะอ่าดูสวยงามมากๆเลยนะคะ ดูเท่ดูบึกบึนมากๆเลยนะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเข้ามาชมรถคันนี้นะคะ ก็ติดต่อเฟียมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สาม แปด สี่ เจ็ด หก ศูนย์ นะคะอ่าเดี๋ยวเฟียนะคะ พามาชมในส่วนของด้านข้างตัวรถกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ล้อนะคะ ล้อนะคะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ จากศูนย์เลยนะคะ เป็นแบบสีทูโทนนะคะอ่าเป็นลายใหม่นะคะ คันนี้นะคะ ยางนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด นะคะอ่ายางใหม่ๆเลยนะคะ ใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะอ่ากระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเลยนะคะ คันนี้นะคะ มือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมนะคะอ่าลองสังเกตนะคะว่าในส่วนของอ่าครึ่งบนนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ดีไซน์มาแบบว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ดีไซน์แบบหรูๆเลยนะคะ เหมือนรถยุโรปเลยนะคะ คันนี้สวยงามมากๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะอ่า ด้านหลังนะคะก็มีโลโก้นะคะ Toyota นะคะอยู่ตรงกลางนะคะอ่าสวยงามนะคะ ในส่วนของไฟนะคะก็เหมือนกับไฟหน้าเลยนะคะ เป็นไฟเลี้ยวนะคะ เป็นไฟแบบ sequential นะคะอ่าไฟนะคะเป็นไฟแบบ sequential นะคะ ไฟท้ายนะคะ สวยงามเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ คันนี้นะคะ มีกล้องนะคะ รอบคันเลยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลายจุดเลยนะคะอ่าพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ ด้านล่างนะคะสองข้างเลยนะคะ แล้วก็มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ อยู่ใต้รถนะคะ สวยงามเลยนะคะอ่ามีกล้องมาให้ด้วยนะคะในส่วนของกระจกนะคะ ก็มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะด้านบนนะคะมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ หากอยากเข้ามาชมรถคันนี้นะคะ ก็เข้ามาชมได้เลยนะคะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อมาที่เฟียได้เลยนะคะ ทักไลน์มาหาเฟียได้เลยนะคะ วิดีโอคอลชมรถกันก็ได้นะคะอ่าสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเฟียนะคะจะพามาชมในส่วนของด้านในตัวรถกันนะคะอ่าเริ่มจากด้านข้างเลยนะคะอ่าแผงประตูนะคะเป็นสีดำนะคะ ตัดขาวนะคะ สวยๆเลยนะคะ มือเปิดนะคะเป็นโครเมียมนะคะ กระจกคันนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ เป็นระบบออโต้เลยนะคะ กระจกเป็นระบบออโต้เลยนะคะอ่าแล้วเรามาดูในส่วนของด้านในนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะอ่าตรงนี้นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ความบันเทิงนะคะอ่าพร้อมระบบอ่าสั่งการด้วยเสียงเลยนะคะ คันนี้นะอ่าแล้วก็มีอ่าระบบ Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะ Cruise Control นะคะ เป็นแบบ Adaptive นะคะ สามารถแปรผันความเร็วนะคะ จากรถคันข้างหน้าได้นะคะ มีระบบรักษาเลนนะคะ ให้อยู่ในเลนด้วยนะคะอ่าพวงมาลัยนะคะ มีแป้นอ่าแป้น Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะ ในการเปลี่ยนเกียร์นะคะ สวยๆเลย ในส่วนของเรือนไมล์นะคะอ่ามีสองแบบเลยนะคะ เป็นแบบอนาล็อกนะคะ แล้วก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ตรงกลางนะคะ เป็นดิจิตอลนะคะ ส่วนข้างๆนะคะ เป็นอนาล็อกนะคะ ไมล์เดิมๆเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะอ่า ในส่วนของคอนโซลนะคะ สีดำนะคะ อ่า มีแบบตัดลวดลายนะคะ สวยงามเลยนะคะ ในส่วนของจอนะคะ จะเป็นจอ เจ บี แอล นะคะ Premium Audio นะคะ เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ เก้า นิ้วนะคะ อันนี้นะคะ มีบลูทูธนะคะ สั่งการด้วยเสียงนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ด้วยนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ แอร์นะคะ เป็น แอร์ ออโต้นะคะ อ่า ในส่วนของด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปรับนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ในตรงนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แบบเกียร์ต่ำนะคะ ในปุ่มตรงนี้นะคะ ก็คือปรับขนาดนะคะ ในขณะที่เราแบบลงเนินหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อ่า แล้วก็โทรศัพท์นะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถชาร์จได้นะคะ เป็นแบบที่ชาร์จแบบไวเลสนะคะ สำหรับโทรศัพท์ที่รองรับนะคะ อ่า ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ สองใบเลยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะ ส่วนเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะหนังนะคะ ตัดสีขาวนะคะ สวยๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเฟียให้ชมนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้นะ คันนี้นะคะ เป็นรถ Test drive นะคะ มาอยู่ที่ เก้าพัน กว่าโลเท่านั้นเลยนะคะ อ่า ราคาก็พิเศษเลยนะคะ คันนี้นะ เดี๋ยวเฟียนะคะ พามาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อนะคะ อืม ในส่วนห้องผู้โดยสารกันนะคะ เบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ อ่า สีดำตัดขาวนะคะ คันนี้นะ อ่า เดี๋ยวเฟียจะเข้าไปให้ดูกันนะคะ ใกล้ๆกันเลย ในส่วนของตรงนี้นะคะ ที่พักแขนนะคะ เดี๋ยวเฟียจะเปิดให้ดูนะ อ่า ตรงนี้นะคะ เปิดนะคะ เป็นที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ออกแบบมาแบบว่าสวยเลยนะคะ อึ๊บนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็สามารถชาร์จแบตได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เสียบปลั๊กได้เลยนะคะ อันนี้รองรับอยู่ที่หนึ่งร้อยโวลต์นะ สวยเลยนะคะ มีแอร์นะคะให้นะคะ ปรับตามสบายเลยนะคะ ในส่วนของประตูนะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ เป็นดันสีดำนะคะ ตัดสีขาวนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ มีลำโพงนะคะให้นะคะ เดี๋ยวเฟียนะคะพามาชมในส่วนของด้านหลังต่อนะคะ ของด้านหลังกันต่อนะ อ่าระบบคันนี้นะคะ เปิดได้แบบสามแบบเลยนะคะ เป็นแบบปุ่มนะคะอ่าแล้วก็ในที่รีโมทนะคะ แล้วก็เป็นแบบ kick sensor นะคะ ก็คือเอาเท้านะคะ แกว่งตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเฟียจะเปิดให้ดูนะคันนี้นะ อืมอันนี้เป็นแบบคลิกเปิดนะคะ อ่าสวยๆเลย ขนาดด้านในนะคะก็คือพับ ตกอ่ะตรงนี้ขึ้นนะคะ ก็คือใส่ของได้เยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่านั่งก็เอาลงมานะคะ ถ้าไม่นั่งก็เอาขึ้นนะคะ ก็คือเพิ่ม ขนาดนะคะ ด้านหลังให้กว้างขึ้นนะคะ จะได้เก็บของสัมภาระได้เยอะขึ้นนะคะ อ่าในส่วนของตรงนี้นะคะ ถ้านั่งนะคะก็คือมีแอร์ มาให้ด้วยนะคะสองตัวนะคะ อ่าสวยงามเลยนะคะ แล้วก็พับขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็มีในส่วนของไฟมาให้ด้วยนะคะ อ่าไฟตรงนี้นะคะ อ่า เดิมๆเลยใหม่มากๆนะคะ เปรียบมือหนึ่งได้เลยนะคะ เทียบเป็นมือหนึ่งได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตอนปิดนะ ก็คือกดปุ่มตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ตืด ตืดตืดนะอ่าปึ๊บแล้วก็ล็อกปึ๊บ สวยๆเลยนะคะ จะพาเดินชมรอบรถอีกคันหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไฟนะคะดูแบบเหมือนรถยุโรปเลยนะคะคันนี้นะดีไซน์มาสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัดสีดำด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ตัดสีดำสวยๆเลยนะคะ เป็นสีดำเงานะ อ่าขอบขอบตรงนี้ก็ตัดโครเมียมนะคะ สวยนะคะ สวยงามมากๆ กระจกนะคะ เดิมๆเลยนะคะ อ่า สวยๆเลยนะคะ เป็นตัดสีดำนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นแบบโฉมใหม่เลยนะคะ เครื่องคันนี้นะคะ อ่าเป็นเครื่อง สองจุดแปด ลิตรนะคะ อ่าหรือว่า อ่าประมาณสองร้อยสี่แรงม้านะคะคันนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ สนใจคันนี้นะคะ ย้ำนะคะว่าติดต่อมาที่เฟียนะคะที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สาม แปด สี่ เจ็ด หก ศูนย์ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เฟียต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ